ไม่ชอบสบตาคน ไม่ชอบทักทายคน ชอบหนีหน้าคน ใช่โรคซึมเศร้าไหมคะ อาการเหล่านี้อาจจะเป็นอาการหนึ่งของโรคซึมเศร้าก็ได้ค่ะ แต่ก็อาจจะเกิดจากปัญหาทางด้านอื่นๆ ทางด้านจิตใจก็ได้เช่นกันค่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นโรคซึมเศร้าอย่างเดียวเสมอไปค่ะ แล้วอาการเหล่านี้อาจเกิดจากอะไรได้บ้าง 1. โรคซึมเศร้าค่ะ เพราะว่าคนที่เป็นซึมเศร้าก็จะรู้สึกเศร้า เบื่อหน่าย ขาดพลังใจ รู้สึกไร้ค่า หรือมีความคิดไม่อยากอยู่ ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่จะรู้สึกไม่อยากเจอใคร อยากอยู่คนเดียวค่ะ 2. โรคกังวลต่อการเข้าสังคม คนที่เป็นก็จะรู้สึกประหม่า กลัวการถูกตัดสิน กลัวถูกมองในแง่ลบ ทำให้เลี่ยงการสบตาหรือว่าพูดคุย จึงทำให้มักหลีกเลี่ยงการเข้าสังคมได้เช่นกันค่ะ 3. โรคบุคลิกภาพผิดปกติ personality disorder เช่น avoidant personality disorder มักมีบุคลิกที่กลัวและวิตกกังวลเวลาเข้าสังคม และหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ต้องพบปะผู้คนค่ะ หรือ schizoid personality disorder ก็มักมีความสนใจน้อยในการสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมหรือทางอารมณ์ ก็ทำให้ไม่ชอบทักทายคนหรือว่าหนีหน้าคนได้เช่นกันค่ะ แล้วจะสังเกตตัวเองอย่างไรนะคะ 1. ดูว่าเป็นมานานหรือยัง ถ้าเป็นมานานตั้งแต่วัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ตอนต้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพค่ะ 2. มีอารมณ์เศร้าหรือไม่ ก็ควรเช็คเรื่องโรคซึมเศร้าเพิ่มเติมค่ะ 3. ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันหรือไม่ ถ้ารบกวนการทำงานหรือชีวิตส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหรือภาวะไหนก็ตาม แนะนำให้พบผู้เชี่ยวชาญค่ะ